โอ้ยก็ได้เยอะอยู่นะ
ครับผมธรรมดาได้เยอะกว่านี้นะ
แล้วธรรมดาเยอะกว่านี้เหรอครับ
ครับผมวันสองวันเนี่ยเหมือน มันวันโกนวันพระหรือไงไม่รู้น่าจะน่าพระ มัน
ไหนขอดูได้มันได้แค่ไหน แต่ข้างบนก็ที่บ้านก็มีอีกเนาะ
มันจะเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยพอเมื่อเช้าไซส์นี้ก็มาให้ส่งร้านนี้เข้าไป
อ๋อ ดีเลยดีเลย
ครับผม
เดี๋ยวผมตามไปที่บ้าน
ต้องเดินไปคิด
นี่ครับ
แล้วเขียน
เขียนนี่นะ โอเค
ธรรมดาให้จอดตรงร้านนั่นแหละเดี๋ยวนี้กระไดก็ยังไม่ได้ทำ ธรรมดาถ้า ตลาดสัตว์น่าจะลงไม่มีกระได
ผมได้ตัวหนึ่งแบบเกือบโลไหม
ครึ่งโลครับ
ครึ่งโลเหรอ
มันมีเงี้ยว่า
แล้วเราใช้เหยื่ออะไรอะพี่
มัน ลูกกุ้งครับ
กุ้งต้อเหรอ
ลูกกุ้งฝอยอะช้อนในแม่น้ำเลย
อ๋อ อ๋อ
ช้อนแล้วก็ตกเลย
อืม ตกนี่เราต้องให้มันลอยเหนือดินไหมให้จมไหม
ให้ถึงดินนะถึงหน้าดิน
ให้ถึงดิน
ตามกินก็จะพาเดินไป
อ๋อ
ครับผม
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยครับ โอ้โห
ที่เป็นสายอยู่อ่ะ
อืม
เวลาเขาเปื่อยกุ้งเขามีคนมาซื้อที่นี่
ปลาก่อน นี่ครับ กุ้งแม่น้ำครับเป็นแล้วครับ ไซส์เท่ามือครับ